สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่จอยเพิ่งเลิกงานมานะคะทุกคน เพิ่งเลิกงานมาเหนื่อยมาก วันนี้ไม่มีคลิปที่ทำงานลงนะคะ เพราะว่าไม่ว่างเลยค่ะ วันนี้ลูกค้าเยอะมาก บอกเลยว่าลูกค้ารุม ลูกค้าเยอะมากๆ กลับมาถึงบ้าน อยากกินอะไรเผ็ดๆ ไปเจอมะละกอค่ะทุกคนนี่ มะละกอ เจอมะละกอเลยตำมะละกอสีสันจัดจ้านมาก มาจะมาจวดกันเลยทีนี้ จวด มีขนมจีน
What's up, people of YouTube?
มาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ Goodbye, people of YouTube.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าหน่อยนะคะ ทำงานคนเดียว ไม่มีคลิปที่ทำงานลงเลย ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยที่ทำงานนั้นเนี่ย ลงคลิปกินแล้วกันเนาะ
Click like to see me in the next video.
เอีย <laughs> มาบอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว หนูเอาจานเล็กให้แม่หน่อยลูก เผ็ด
I'm a star on YouTube.
กลับมาถึงบ้านอาบน้ำเสร็จ พาลูกสาวออกไปซื้อขนมก่อน ถึงจะได้มานั่งกิน สบายๆเนี่ยทุกคน เป็นทั้งแม่ค้า เป็นทั้งแม่บ้าน เป็นทั้งแม่ของลูก อึดไหมอ่ะ เป็นหญิงไทยต้องอึด พี่แฟงทอดน่องไก่ไว้ให้ อยู่ที่ทำงานน้ำสักแก้วก็ไม่ได้กินนะทุกคน ไม่มีเวลา วันนี้คุณลุงเอาน้องแจ็คกี้มาให้แล้วทุกคน จอยโทรไปบอกให้ลุงเอาน้องแจ็คกี้มาให้ไม่ได้อยู่กับแจ็คกี้นานเป็นอาทิตย์เลย น้องแจ็คกี้อยู่กับลุง คิดถึงลูกชาย ตื่นเลยทุกคน ได้กินอาหารแซ่บๆ ดู เผ็ด ดูสี วันนี้ตำมะละกอใส่น้ำปลาร้าแม่พิมพ์ แซ่บแบบทุกคน วันนี้หนาว อากาศติดลบ7 องศานะคะวันนี้ แซ่บ ตำใส่น้ำมะขามนะ ใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำปลาร้าแม่พิมพ์ แล้วก็ เลิกงานมาเหนื่อยๆเนาะ ได้กินอะไรแซ่บๆก็ มีแรง เผ็ดแล้ว ใส่พริกเกือบ20 เม็ดแล้วเนี่ย พริกแห้งกับพริกสด ปนกัน ต่อไปนี้ก็จะลงคลิป อยู่ที่ทำงานบ่อยหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเริ่มทำงานละ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ ดูคลิปค่ะ เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเนาะ ใครกำลังคิดว่า ตัวเองมาอยู่เมืองนอกทำไมลำบากจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนว่า ถึงเราจะลำบาก แต่เราได้เงิน เลี้ยงครอบครัว ดูแลตัวเองได้ เพราะว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็ต้องทำงานเนาะทุกคนเนาะ ดีแค่ไหนแล้วเรามาอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองเรามีงานมีการทำ มีอาชีพเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัว ถึงจะเหนื่อย บ้างอะไรบ้างพักก็หายเหนื่อยเนาะทุกคนนะ หิวก็กิน เหนื่อยก็พักแค่นั้นแหละค่ะชีวิตคนเรา ความจนมันน่ากลัวค่ะทุกคนต้องขยันเนาะ ขยันหาขยันเก็บ สักวันก็ต้องเป็นวันของเรา วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ก็ต้องใช่ คนเราไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีวันขึ้น หรือว่าไม่มีวันลงตลอดชีวิตหรอกค่ะทุกคน มีขึ้นมีลง สู้ๆนะคะทุกคน ยิ่ง สถานการณ์แบบนี้ด้วยเราต้องขยันคูณ2ค่ะทุกคน แต่แสบจมูกก็จมูกแดงอะ
Og med den nye mutasjonen så var det litt mindre fremgang på
ครับหมู เหลือนิดนึง เอาไว้เล็มค่ะทุกคน อิ่มแล้ว
Største kjøpesenteret i Virksomheten fortsetter å åpen, selv om de siste dagers innstramminger med strengere smittevern og mange ansatte dermed merkes.
อิ่ม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ